062 3ขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ตัวเดิมรายเดิมครับ 063 3ขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ปั่นครับยืนรอ อีกรอบอีกรอบรับพลาดครับ รับแก้ตัวนะครับ ตัวเดิมครับ 064 3ขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ตัวเดิมครับ 065 3ขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับสะบัดข้อมือนะครับ ตัวเดิมครับ 066 3ขาใหญ่เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ปั่นครับยืนรอ ตัวเดิมครับ